สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีตั้งค่าหน่วงเวลาปิดของสวิตช์ทั้ง Sonoff แล้วก็ Tuya นะครับ Sonoff ก็คือตัวด้านบน Tuya ก็คือตัวด้านล่างเป็น Smart Switch นะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้เป็นรุ่น Basic นะครับ จริงๆสามารถตั้งค่าในรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมขอสาธิตในตัวสวิตช์แบบนี้มันค่อนข้างง่ายนะครับ เห็นภาพได้ชัด ซึ่งการต่อแบบหน่วงเวลาปิดเรียกว่า inching นะครับ ในแอป eWeLink ของตัว Sonoff Basic นะครับ เราสามารถตั้งค่าให้เป็นแบบหน่วงเวลาปิดได้ ก็คือเมื่อคุณเปิดก็นับถอยหลังตามเวลาที่ต้องการแล้วก็ปิดประมาณนั้น หลายๆคนจะเอาไปออกแบบกับประตูนะครับ อย่างเช่นพอกดเปิดสวิตช์จ่ายไฟให้ประตูเลื่อนๆไปจนประตูปิดสนิทแล้วก็ตัดไฟเลยปิดหมดเลยนะครับ แบบนี้นะเขาเรียกว่า inching ของ Sonoff นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ปกติอยู่แล้วเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งหน่วงเวลาปิดได้ ที่ปุ่มด้านบน 3 ปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ไปที่ตั้งค่าหน่วงเวลาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย จะเห็นว่าเขาจะมี2 option ก็คือเปิดใช้งานตัวนี้ไฟกระพริบเตือนนะครับ เขาจะเขียนไว้ด้วยกระพริบนานเท่าไหร่ แล้วก็จะให้สวิตช์ปิดนะครับ ผมตั้งเป็นเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น 5 วินาที ประมาณ 5 วิให้เขาปิด ตรงนี้นะครับ บันทึก โอเค ประมาณนี้ แล้วก็จัดเก็บนะครับ โอเค เราตั้ง inching แล้ว หน่วงเวลาปิดแล้ว ภายใน 5 วินาทีก็ปิดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทดสอบ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะ เปิด 1 2 3 4 5 นี่คือ inching mode นะครับ ก็คือหน่วงเวลาปิดนั่นเอง ตั้งค่าใน Sonoff ง่ายๆ ส่วน Tuya ก็ตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน ผมจะทดสอบกับไฟทีวีคอนโด ผมถอดมาคือตัวที่ 2 ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ไฟติดนะ เราสามารถตั้งค่า inching ได้เช่นเดียวกัน อยู่ที่เมนู Timer นะครับ แล้วก็ไปที่แท็บสุดท้าย inching จะมีเขียนไว้อยู่แล้วนะครับ เราจะ inching ให้ปิด 5 วินาทีเช่นกัน นับเป็นนาทีได้นะครับเนี่ย โอเคเลยนะครับ 60 นาที อันนี้ inching 60 นาทีมากสุด 1 ชั่วโมงนะครับ 5 วินาที ให้ปิด โอเค เปิดใช้งานนี่นะครับ แล้วเราก็ออกไป เปิด 1 2 3 4 5 ปิดแล้วเช่นกัน นี่คือ inching mode นะครับ เรากดเปิดหรือสั่งเปิดผ่านมือถือ เขาจ่ายไฟแป๊บหนึ่ง นับไป 5 วินาทีก็ปิด การทำงานก็จะประมาณนี้ สามารถตั้งค่าได้ทั้ง 2 ยี่ห้อนะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบดูตัวสวิตช์อื่นๆนะครับ ในตัว timer ไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ ที่สามารถตั้ง inching ได้ จะต้องเป็นรุ่นที่ออกแบบให้รองรับ inching เท่านั้น ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจก็ทักถามผมก็ได้นะครับ ลองดูสวิตช์รุ่นอื่นๆของ ตัว Tuya บ้างนะครับ ผมจะดูสวิตช์ พวกไฟห้องนั่งเล่น timer ไม่มีครับ ไม่สามารถทำ inching ได้ ต้องลองเช็ครายละเอียดอีกทีว่ารุ่นไหน แต่ถ้าเป็น Tuya แบบรุ่น Breaker Smart Breaker แบบนี้นะครับ ทรงนี้สามารถทำได้นะครับ ส่วนของ Sonoff ถ้าเราเข้าไปดู Sonoff พวกสวิตช์อื่นๆ อย่างเช่น พวกสวิตช์ผนังครับ พวกสวิตช์ที่เป็นปลั๊ก ลองดูว่าปลั๊กทำได้ไหม ถ้าเป็นปลั๊ก ก็ตั้งค่าหน่วงเวลาได้ครับ ส่วนใหญ่ Sonoff จะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ต้องเช็คเป็นรายตัวไป ก็มาประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจหรือมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ